สวัสดีครับ ลูกๆม ห้า ทุกคนครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสัญญาณ นกหวีดและสัญญาณมือของผู้ตัดสิน ต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว ก่อนที่จะ เรียน สัญญาณนกหวีดและสัญญาณมือ ต่อไปจะขอทบทวนแล้วก็ที่ครูได้ เปิด ที่นักเรียนได้ทดสอบหรือสาธิตมานั้นนะที่มีข้อผิดพลาดนะหลายคนนะอย่างเช่นในกรณีที่นะ ได้เสิร์ฟนะเหตุจากการออกนะ บางคนบอกว่าออกนะแต่ไปทำสัญญาณมือนะ ติดตะข่ายนะที่สลับกันนะเพราะฉะนั้นนะเวลาที่จะส่งนะหรือสาธิตนะที่จะส่งมาให้ครูนั้นนะ ควรทดสอบให้ดีก่อนนะหรือนะบางคนนะที่ได้ลองตรวจสอบก็เช่นเดียวกันนะ มีสัญญาณให้บอกเสิร์ฟนะแต่ก็ไปทำสัญญาณออกเลยแต่ว่ายังไม่ได้บอกนะแดนที่ฝั่งที่ได้แต้มนะเพราะฉะนั้นนะ มันขาดหายไปเพราะฉะนั้นก็อนุญาตให้ส่งนะคลิปมาใหม่นะครับ ดูนะครับดูทบทวนนะลูกลงในกรณีลูกลงนะสัญญาณลูกลงอันนี้เป็น ลักษณะนะสาธิตนะทบทวนอันเดิมนะสักก่อนก่อนที่เพราะว่าบางคนนั้นนะสัปดาห์ที่แล้วไม่ได้เข้ามานะเรียนนะจะได้นะตามทันนะครับดูสัญญาณแรกนะครับสัญญาณ ลูกลงในกรณีที่ขวาได้เสิร์ฟยกนะครับนะมืออย่าลืมนะครับต้องให้นะขนานนะจริงๆนิ้วทั้งห้านี้ชิดติดกัน ขวาได้เสิร์ฟ ขวาเสิร์ฟ ซ้ายได้แต้ม ลูกนี้ลง นะครับนะทำ ช้าๆทำขั้นตอนก็สมมติว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงๆนะไม่ต้องเร็วมากเกินไป อ่าครับอ่าสัญญาณที่สองนะสัญญาณลูกออกนะครับซ้ายเตรียมเสิร์ฟ ซ้ายเสิร์ฟ ขวาได้แต้ม ลูกนี้ออก นะครับนะออกนะครับนะเห็นไหมครับมือต้องคว่ำนะครับนะลักษณะนี้นะนะที่ส่งมานะมือจะเป็นอย่างนี้ลักษณะนี้ผิดนะครับนะต้องคว่ำเข้าหานะเข้าหาตัวนะครับอ่า ครับขอบคุณมากอ่า อันที่สามเลยนะครับนะสามในกรณีที่นะ อ่าลูกทัชบอลนะครับลูกทัชบอลอ่าขวาเตรียมเสิร์ฟ ขวาเสิร์ฟ ซ้ายได้แต้ม ทัชบอล ยกด้านขวานะครับเห็นไหมครับนะขึ้นมาเอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับนะขวาเตรียมเสิร์ฟ ขวาเสิร์ฟ ซ้ายได้แต้ม ทัชบอลนะครับยกขวามาแล้วซ้ายทัชนะครับนะนี่นะครับนะเอาต่อไปครับนะสุดท้ายนะที่ทบทวนของสำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะ ลูกติดตะข่ายซ้ายเตรียมเสิร์ฟ ซ้ายเสิร์ฟ ขวาได้แต้ม ลูกติดตะข่ายผิดอีกแล้วนะครับเห็นไหมนะขึ้นมาอย่าลืมเห็นไหมครับนี่ขนาดนักวอลเลย์แท้ๆนะก็ยังมีผิดพลาดเอาใหม่ครับซ้ายเตรียมเสิร์ฟ เอาใหม่ครับซ้ายเตรียมเสิร์ฟเฉยๆซ้ายเสิร์ฟ ขวาได้แต้ม ลูกติดตะข่ายนะตรงซ้ายเห็นไหมขวายกปุ๊บซ้ายนะสลับกันนะ นะครับนะนี่เป็นการทบทวนของสัปดาห์ที่แล้วสำหรับวันนี้เราจะต่ออีกนะสี่สาเหตุด้วยกันนะอันแรกลูกแรกนะเกี่ยวกับนะลูกสองบอลนะ ลักษณะลูกสองบอลก็คือลักษณะของการเล่นบอลสองครั้งนะ การเล่นบอลสองครั้งนี้เกิดจากกรณีหนึ่งเสิร์ฟนะถ้าเป็นลักษณะของการเสิร์ฟนะ เสิร์ฟมาแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามรับลูกแรกนะการเล่นบอลต่อเนื่องสองครั้งนะถือว่าไม่ผิดกติกาหรือการฝ่ายตรงข้ามเสิร์ฟมาแล้วทำการเซตนะเซตบอลนะที่ต่อเนื่องนะหรืออาจจะเป็นลักษณะของการเหมือนคล้ายกับนะเล่นบอลสองครั้งนะเราก็อนุโลมนะยกเว้นลูกที่ถ้าเป็นลูกที่สองที่สามนั้นนะเราต้องเป่านะครับนะถ้าเป็นลูกแรกไม่เป็นไรนะถ้าเป็นต่อเนื่องอาดูเลยนะครับนะลูกสองบอลนะซ้ายเตรียมเสิร์ฟ ซ้ายเสิร์ฟ ขวาได้แต้ม สองบอล นะยกขึ้นมาเลยนะครับสองบอลนะขึ้นมานะเล่นบอลสองครั้งหรือ double บอลนี่นะสองบอล นะหรือปล่อยบอลไม่เข้าไม่พร้อมกันนี่ก็ถือว่านะเป็นลูกสองบอลหมดนะฮะ อ่าต่อไปนะ ลูกที่สองสำหรับวันนี้นะก็เป็นลูกสี่บอลนะวอลเลย์บอลนั้นนะเราจะเล่นนะได้แค่สามครั้งนะบอลสี่ครั้งนะจะเกิดได้กรณีที่หนึ่งนะจากการ นะคัดบอลการฝ่ายตรงข้ามตีมาแล้วก็เราทำการสกัดกั้นนะลูกที่หนึ่งจากการสกัดกั้นเราจะไม่นับนะเราจะไปนับนะลูกที่ต่อจากการคัดเป็นหนึ่งสองสามต่อไปแต่ถ้าเลยจากนั้นลูกที่สี่นะเขายังเล่นต่อนั่นเราถึงเป่าสี่บอล แต่ถ้าบอลสามครั้งแล้วลูกลงหรือลูกออกไปนะเราก็ปล่อยไปตามสถานการณ์ถ้าลูกลงพื้นในในสนามเราก็ถือว่าลูกลงถ้าหนึ่งสองสามแล้วลูกออกไปแล้วลูกตกพื้นก็ถือว่าลูกออกแต่ถ้าหนึ่งสองสามลูกยังลอยกลางอากาศแล้วมีคนมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะก็ถือว่าเป็นครั้งที่สี่เราถึงปล่อยให้เป่าสี่บอลนะครับอาดู ขวาเตรียมเสิร์ฟ ขวาเสิร์ฟ ซ้ายได้แต้ม ลูกนี้สี่บอลนะเห็นไหมครับนะ จะสลับกันนะแขนจะยกสลับกันนะ อ่าไปสองสาเหตุแล้วนะอ่าคราวนี้มาดูอย่างที่สามนะอย่างที่สามอ่าลูกนะ อ่าคนเสิร์ฟเหยียบเส้นนะเหยียบเส้นเสิร์ฟนะในกรณีเหยียบเส้นเสิร์ฟนะในการเสิร์ฟนั้นนะก่อนที่จะสัมผัสบอลนะสัมผัสเมื่อโยนบอลไปนะสัมผัสบอลนั้นนะต้องนะห้ามเหยียบเส้นนะแต่ถ้าเป็นลักษณะของการกระโดดเสิร์ฟนะเราโยนบอลไปนะก่อนที่นะการที่ก่อนที่จะลอยตัวกลางอากาศนั้นนะเราต้องไม่เหยียบเส้นเสิร์ฟนะลอยตัวไปได้นะครับนะแล้วสัมผัสบอลนะแล้วตกมาในแดน ในสนามนะถือว่าเป็นการไม่ผิดกติกาการเล่นที่ไม่ผิดกติกาแต่ถ้าสมมติว่ายืนนะแล้วเหยียบเส้นเสิร์ฟนะแล้วพอโยนบอลปุ๊บนะเราสัมผัสนะกับเส้นนะก็ถือว่าเป็นการฟาวล์นะการฟาวล์ นะอ้าวคราวนี้คนเป่าผู้ตัดสินก็จะเป่าลักษณะนี้นะอ้าวขวาเตรียมเสิร์ฟ ขวาเสิร์ฟ ซ้ายได้แต้ม เหยียบเส้นเสิร์ฟนะเหยียบนะชี้ไปนะเส้นข้างเลยนะครับไม่ต้องชี้ไปที่นะเส้นหลังนะชี้ไปแค่เส้นข้างนะก็จะรู้กันทีว่านะผู้เสิร์ฟนั้นเหยียบเส้นเสิร์ฟนะ อ้าวคราวนี้มาถึงนะ สาเหตุสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับนะ ลูกนะ เขาเรียกว่า ลูกลอดใต้ตะข่าย นะหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือนะผู้เล่นนั้น ข้ามแดน นะข้ามแดนนะเข้าไปในตะข่ายของฝ่ายตรงข้ามนะข้ามแดนฝ่ายตรงข้ามการข้ามแดนนั้นนะต้องข้ามไปทั้งเท้าในกรณีลักษณะอย่างนี้อย่างเช่นฝ่ายตรงข้ามมาถ้าเท้านะหลุดไปทั้งเท้าลักษณะนี้นะถือว่าผิดกติกาแต่ถ้ามีส่วนหนึ่งส่วนใด นะของเท้า นะ สัมผัสกับเส้นเราลากเส้นสมมุติเช่นปลายเท้านะไปอยู่ฝั่งตรงข้ามแต่ส้นเท้านั้นยังอยู่กับนะเส้นนะเส้นแบ่งแดนนะรัศมียังอยู่เราลากเส้นสมมุติขึ้นมายังอยู่ถือว่าไม่ฟาวล์การฟาวล์ก็คือต้องหลุดไปทั้งเท้านะครับนะลักษณะนี้นะ ก็ใช้สัญญาณเดียวกันก็คือนะชี้นะไปตรงนะเส้นแบ่งแดนหรือชี้ไปตรงกลางเลยอ่าลองดูนะครับนะ ซ้ายเตรียมเสิร์ฟ ซ้ายเสิร์ฟ ขวาได้แต้ม ลูกนี้ ลอดใต้ตะข่ายนะต่ำลงไว้นิดนึงครับนะ ชี้ไปนะลักษณะนี้นะ อ่าสำหรับวันนี้นะก็นะขอจบนะการเรียนการสอนนะ แล้วก็สาเหตุนะทั้งสี่อย่างในเรื่องของนะ ตั้งแต่นะลูกแรก นะก็คือในเรื่องของสองบอลการเล่นลูกสองบอลการเล่นลูกสี่บอลนะการเหยียบเส้นเสิร์ฟนะแล้วก็นะเหยียบหรือข้ามแดนหรือลูกลอดใต้ตะข่ายนะไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ